ฮึบฮึบฮึบเออเออมันอุ้ยจ่ายเต็มอุ้ย8,000พี่บอกแล้วมันตัวแพงตัวแพงเข้านี่ก็จุ๋มดิตัวแพงเข้านี่ก็หมื่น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 มาก็หมื่นมาหมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้ว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชีที่น่ารักทุกคนเลยนะครับพบกับผมอีกแล้วแต่ดอกตองแดงคนเดิม มาเราอยู่กับเกมวินวินน้ำเต้าปูปลานะพี่ขอไปเช็คหน้าเกมมาก่อนเลย สวยสวยสวยใช้ได้ ขอปรับ bet ลงก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมือลั่นไป bet 20นะตายนะเรามาแค่ทุน500 บาทนะพี่เช็คตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนเลย ปึ๊บ เฮ้ยทำไมให้ถูกจังอะ อะไร แต่อ๋อ แป๊บนึงนะพี่ โอเคโอเคเหมือนกับเขาจะให้สะสมไปเรื่อยๆนะสะสมไปเรื่อยๆ มาน้ำเต้าปูปลาขอไปล้างหน้ากระดาน30หมุนก่อนเลยพี่เฮ้ยเน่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 เมื่อกี้หยอกเขาเรียกว่าเป็นมุกไปเปิดโบด้วย ฮึบฮึบโอ้ยมาถึงก็เข้าฟรีเลยฟรีเลยสามไม้แรกเข้าฟรีสุดสวย มา ฮึบ โอ้ยยาวไป9 บาท16แปะ ตึบโอ้ยกุ้งลงกุ้งลงหน่อย ไม่มา โอ้ยนั่งลุ้นตั้งนานไม่ได้นะพี่80 80ไปมาดิโอ้ย มาอีก ยาวไปนะสำหรับค่ำคืนนี้โอ้ยแต่นอตองแดงทำให้รู้จักพี่น้ำเต้าปูปลาแม่งเฟี้ยวจริงว่ะเฟี้ยวจริงว่ะนะติดตาม สวย ผมให้ลูกค้าประจำในเจ้าเว็บนี้เลยนะผมจะบอกให้นะพี่เพราะแม่งถอนแบบถอนรวดเร็วอ่ะ3 วิแม่งเข้าบัญชีผมนะผมถึงชอบไง มาดิเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ใจร้อนอย่างผมนะไป30 บาท มาได้เท่าไหร่ ยาวกันไป ยาวกันไป กึ่มกึ่ม มา โอ้ยเข้าฟรีต่อเนื่องเลยเข้าฟรีต่อเนื่องอย่างนี้เราต้องเพิ่ม bet แล้วเราปิดก่อนปิดเพิ่ม bet กันเลยไปเข้าฟรีอีกแล้ว ปิดก่อนนะพี่ต้องเพิ่ม bet แล้วถ้าเข้าฟรีเยอะอย่างเงี้ยมา สวยสวย สวย น้ำเต้าปูปลาปีนี้ปีของแตงดองตองแดงอะเด ขอเกิดหน่อยเถอะขอให้ผมได้เฉิดฉาย มากับทุน500 บาท ยังไม่พันเลยพี่ขอเฉิดฉายยังไงวะ มาดิมาดิจะพันแล้วจะพันแล้วพันจนได้ <laughs> มาครับยาวไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ สวย ตึบ ตึบอุ้ยเต็มหน้าดอกนี้เป็น100อุ้ยสวยสวยอยากได้ปูอ่ะเอ๊ะอะไรแพงสุดนะปูวะ ไก่แพงสุดไก่แพงสุด ปึ๊บ ยาวไป ยาวไปอีก ยาวไปอีกครับน้ำเต้าปูปลา สวย สวย มาดิ ชิชู มาดิ มาดิ มาดิน้ำเต้าปูปลา สวยครับ จัดไป รู้เรื่อง600แล้วตัวนี้แพงไหมแพงอยู่ใช้ได้3ตัวมา70สวยพี่ มา ไม่ใช่70ดิเมื่อกี้มันคูณ15นี่หว่า หมุนจบไปแล้วนะฮะเราขอไปเพิ่มเบรกกันเลยดีกว่าไม่เสวาอะไรทั้งนั้นขอเพิ่มเบรกไปเลย เบรก60เลยพี่ไม่กล้าเล่นเบรก100นะเดี๋ยวตาย ไป ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ต้องนี้อุ้ยไก่เต็มอุ้ย8,000พี่ผมบอกแล้วมันตัวแพงตัวแพงเข้านี่ก็จุ๋งดิตัวแพงเข้านี่ก็หมื่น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 มาก็หมื่นมาหมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้ว อุ้ยอุ้ย5,000อุ้ยจุ๋งจุ๋งไปดิจุ๋งไปดิพี่จุ๋งไปเลยน้ำเต้าปูปลาน้ำเต้าปูปลาสลาใจนะไปเราไปลุยกัน ในหมุนฟรีหมุนฟรีต้องเข้าหน่อยแล้วหมุนฟรีต้องเข้าหน่อยแล้วมา ไปดิ ขอหน่อยหมุนฟรีหมุนฟรีขอหน่อยเหอะตึบ ตึบ เฮ้ย อย่าทำซึมดิอย่าทำซึมดิน้ำเต้าปูปลาโอ้ยสวยสวยยาวไป ยาวไป มาอีกมาอีกได้อีกมาอีกได้อีกรู้จักมักจุ้งมาแตงดองตองแดงเกิดแล้วพี่มาให้ผมได้เฉิดฉายสวย สวย มาอีก ฮึบ สวย สวยต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ดิสวยมันต้องแบบนี้ สวย ยาวไป เป็นไง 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 ตุน500 บาท 17,000นะพี่เป็นไง ฮึบ ฮึบ สวยสวย ไว้เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะค่อยๆปั้นไปอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยน้ำเต้าปูปลา โอ้ยแจกสะบัดคัดเสียเกียร์สะดุด เงินสกุกสกัดเก๋โกโซกายมาดิมาดิยาวไปดิ ยาวไปอีกยาวไปอีกขอยาวไปอีก ยาวไปอีกได้ไหมยาวไปอีกได้ไหมหรือว่าจบแค่นี้จบแค่นี้ผมก็พอใจแล้วไม่จบแค่นี้พี่ไม่จบแค่นี้ไม่จบแค่นี้ยาวไปอีกยาวไปมันไม่จบแค่นี้มา สวยสวยมันไม่จบแค่นี้มันไม่จบแค่นี้ ฮึบเป็นไงเป็นไงมันไม่จบแค่นี้ มันให้ผมเยอะ18,000ไปแล้ว18,000ไปแล้ว18,000ไปแล้วโอ้ยเข้าอีกเข้าอีกเข้าจุ้งกันไปเข้าจุ้งกันไปดิ19,000แล้ว19,000แล้วโอ้ย20,000 20,000เข้าไปแล้วพี่20,000เข้าไปแล้วพอไหม จบนี้ผมถอดแล้วผมพอใจอิ่มเอมเปรมปรีแล้วรางวัลก้อนโต อิ่มเอมเปรมปรี ฮึบ ฮึบโอ้ยหมดจนได้ใจแทบหายมาผมพอแล้ว20,000 บาทขอถอนเพียงเท่านี้กราบขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายปูนปูนจี้